ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วพนินันสีทุย เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับพนินัน CH นั่นเองนะครับผมอยู่กับผมนะครับนายพนินันนะฮะวันนี้นะเราจะมาอยู่กับเกมชื่อว่าเกม แต่ก่อนมันชื่อเกมว่า Pokesaga นะแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อเป็น Montersaga นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยโอ้ผมเคยเล่นมันนานมากๆนะฮะแล้วตอนนี้นะเราอยากจะกลับมาเล่นโปเกมอนอีกรอบนะซึ่งเรากดเริ่มเกมเลยฮะ และนี่ฮะแต่ก่อนผมเคยมีรหัสที่เป็น ที่ผมเล่นไว้นานแล้วนะแล้วก็ เนี่ยนะผมจำได้ว่าผมมีลิซาดอนนะร่าง X นะร่างไฟนะครับ แหมยังจำได้ดีนะครับชื่อผมเอาเป็นชิน
ชิน เอาชื่ออะไรวะชินไม่เลยเอาชินเฉยๆนะชิน เอาชื่อเอาชื่ออะไรวะ
ประดิษฐ์ดันแม่ง <laughs> ยังชื่อไม่ออกฮะอะไรฮะโอเคอู้เก๊กโคก้าฮะตัวนี้ฮะชอบมากๆฮะ บอกเลยถ้ามีนี่ตั้งให้เป็นลูกล้านทันทีฮะและนี่คือระบบเกมฮะแต่ก่อนนี่เกมนี้เป็นเกมที่ยอดฮิตมากนะแล้วอยู่ใน Play Store ด้วยนะฮะ แล้วผมก็จะมาเริ่มเล่นใหม่ให้ท่านผู้ชมดูเลยนะฮะว่าแต่คือเอาจริงก็อยากกลับไปเล่นรหัสหลักนะครับแต่มันหาไม่เจอ <laughs> มันหาไม่เจอนะมันหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ อ๋อดรครับแล้วตอนนี้ผมจะต้องไปที่ไหนล่ะอ๋อนี่เลยได้ภารกิจเลยนะพี่นั่นเนี่ยมาฟักไข่กับ หาโปเกมอนนะว่านายจะได้ตัวอะไร เขาแหบหาโปเกมอนโอ้ ตัวนี้แหละได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนเริ่มมาได้ตัวนี้ไม่ใช่ร่าง X สิผมจำได้ว่าผมเคยมีร่างนี้นะครับร่าง Y นะครับทำนานมากๆนะกว่าจะได้ร่าง Y นะครับ อันนี้ก็คือชามันเดอร์นะครับชามันเดอร์นะครับน้อง กิ้งก่าไฟของเรานะครับอันนี้ก็เขาจะสอนให้เราใส่ตัวชามันเดอร์เข้าไปนะครับเกมนี้เป็นเกมที่เก่าแล้วนะผมลืมบอกไปนะว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมใหม่นะเป็นเกมที่ออกมานานแล้วนะครับเคยลง Play Store แล้วก็ถูกนำออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งรหัสผมหายก็ตอนที่ว่าคือมันเอาเข้า Play Store ใช่ไหมแล้วตอนนั้นอ่ะมันออกแล้วทีนี้ผมเล่นไปสักพักมันเอาออกไปจาก Play Store แล้วตอนนั้นเป็นช่วงที่ผมเปลี่ยนเครื่องคอมไม่ใช่เปลี่ยนเครื่องคอมเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์พอดีนะมันก็เลย หายไปเลยนะครับสาบสูญไปเลยนะครับแล้วก็ได้กลับมีโอกาสกลับมาเล่นใหม่นะครับซึ่งวิธีโหลดเนี่ยผมจะบอกไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับว่าวิธีโหลดเนี่ยมันโหลดยังไงนะครับซึ่งคนส่วนใหญ่ก็อาจจะรู้แต่สำหรับคนที่ไม่รู้นะผมจะบอกไว้ก็ได้นะครับ หรือคนอาจจะแบบว่าอาจจะเพิ่งมาเห็นเกมนี้ว่าเฮ้ยมันมีเกมนี้ด้วยเหรอวะมันมีเกมโปเกมอนเกมนี้ด้วยเหรอใช่ครับมันมีฮะซึ่งผมคิดถึงมากๆก็จะได้กลับมาเล่นนะเนี่ยเขาก็จะสอนเราเลือกโจมตีเป้าหมายนะ ไปเลยลิสตอนไฟนี่ไฟโจมตีไม้มันก็จะประมาณนี้นะฮะแรงมากอาราเนียส โอ้ damage นายเบาๆนายเจอนี่เป็นไงชนะทางนี่โอ้โห147นะ นี่ก็จะเป็นการสอนเล่นเบื้องต้นของระบบเกมนะฮะแล้วก็นี่ฮะมีระบบดาวด้วยนะเกมนี้ฮะ ว่าเราเคลียร์ดันได้ดีขนาดไหนนะ ซึ่งผมก็อยากโอ้โหแล้วคนก็เล่นเยอะพอสมควรนะฮะซึ่งเกมมันออกจาก Play Store นะครับฐานผู้เล่นก็ไม่ได้หายไปเลยนะฮะและนี่ผมก็จะมาเริ่มเล่นใหม่เลยนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่อาจจะ มาเล่นแล้วไม่มีแบบ ความเขาเรียกว่าอะไร แรงบันดาลใจในการเล่นแล้วกันนะ inspiration นะครับ โอเค รอบรู้แล้วนี่ก็มันก็จะสอนเดิน quest ต่างๆนะเราก็เดิน quest ไปเลยฮะ เราก็ทำตามที่เขาบอกไปฮะ แล้วก็นะฮะเกมนี้นะฮะคือแต่ก่อนเนี่ย ตอนที่ลงใน Play Store นะก็ค่อนข้างฮิตพอสมควรนะแล้วก็อยู่ๆก็แบบว่าหายไปเลยนะพอออกถอนออกจาก Play Store ปุ๊บความนิยมก็เริ่มลดขึ้นมาเลยลดลงแบบเห็นได้ชัดนะ ใส่ไฟเข้าไปฮะแหว เอาละฮะตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ยังเดินเรื่องอยู่นะฮะนี่ก็ด็อกเตอร์ก็จะให้ไปทำอย่างงู้นอย่างนี้นะแล้วก็จะได้กระดิ่งกับกราฟมานะฮะเอาล่ะตัวละครอัพไปเวล2นะฮะ มีระบบภาษาไทยด้วยนะฮะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่คล่องเรื่องภาษาอังกฤษก็สามารถเล่นระบบภาษาไทยได้นะฮะ อันนี้ก็คือการอัพ skill ฮะ ก็จะเหมือนเกม turn-based ทั่วไปนะแต่บอกเลยว่าเกมนี้นี่เป็น โปเกมอน service นะสำหรับโปเกมอนโดยเฉพาะนะฮะ นี่ฮะสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูโปเกมอนก็สามารถเล่นได้นะ ระบบเกมก็ไม่ได้ใช่ว่าจะต้องแบบว่าดูโปเกมอนเท่านั้นถึงจะเล่นได้ เล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะเล่นได้ทุกฐานผู้เล่นนะ โอ้โห อัพหนอนไปก่อนนะฮะ หนอนแล้วก็เขาจะสอนเราไปตีนู่นตีนี่นะ นี่ก็จะเป็นด่านแรกๆนะมันก็จะง่ายประมาณนี้แหละ ออกมาเลย เจ้ากิ้งก่าไฟของข้าโอ้มีระบบ auto ด้วยนะฮะโอเคลองกด auto ไปเนี่ยมันก็จะเป็นการต่อสู้แบบ turn-based นะ โหไฟไม้เข้ามาอย่างนี้ไม่เจ็บไม่คันเท่าไหร่นะเป็นแค่มอนธรรมดาอย่าซ่าอย่าซ่า มาดูวันนี้ปล่อยไฟไป <laughs> เฮ้ยทำไมผมรู้สึกเกลียดเอฟเฟกต์ตัวเองจังเลยวะแม่งเอฟเฟกต์ตัวเองนี่คุณภาพมากครับไม่ต้องไปหาเอฟเฟกต์เองฮะ โอ้ได้เพชรมาเยอะมากเลยฮะ เนี่ยผลการต่อสู้4ดาวนะฮะถ้ายิ่งได้ดาวเยอะก็หีบสมบัติที่เปิดได้ก็ยิ่งเยอะไปนะ ยิ่งเยอะตามนะฮะโอ้แล้วดูดิคนอื่นเขามีแบบเขามีคงมีขี่นู่นนี่นั่น ทำไมผมไม่มีขี่บ้างเนี่ยอยากได้บ้างจัง แต่ว่านะผมตอนนี้ผมมี plan นะถ้าเล่น map นี้ถ้าเล่นเกมนี้นะฮะ ว่าน่าจะต้อง ตอนนี้ผมก็มีเป้าหมายหลักนะทำตัวไอตัวนี้นะฮะเอาให้มันเป็นอันนั้นก่อน เอาให้มันเป็นร่างเขาเรียกว่าอะไรนะร่าง XZY อะไรสักอย่างเอาร่างสูงสุดมันก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ก็จะเป็นภารกิจของเรานะผมแนะนำนะฮะผมก็แต่ก่อนผมเคยเล่นนะแต่ก็เล่นแบบว่าแบบพีๆถูกๆนะครับแต่ว่าคนที่ตัวแบบว่ามีตัวอะไรก็ ผมแนะนำถ้าเล่นเกมนี้นะ ผมว่า ปั้นตัวอะไรก็ปั้นได้นะไปดูช่องคนอื่นที่เขาแบบว่า อาจจะปั้นแบบว่า อะไรจะพูดติดขัดไปถึงไหนเนี่ยไอชิบหาย ปั้นแบบ ตัวตาม meta อะไรประมาณนี้นะครับก็ลองไปศึกษาดูได้นะแต่สำหรับผมนะถ้าผมเล่นเกมแนวนี้เนี่ยผมจะปั้นตัวที่ชอบครับ <laughs> มันจะได้เล่นได้ยาวๆแล้วก็ตัวที่ชอบนี้ก็ไม่ใช่ว่าแบบหลุด meta เกินอย่างเช่นว่าแบบโอ้โหปั้นตัวอะไรอะปั้นเนียสอะไรเงี้ยแบบเวลตันเลยอะไรเงี้ยแต่สู้คนอื่นไม่ได้อันนี้ก็ไม่เอานะฮะ ปั้นตัวที่ชอบแล้วก็ต้องแบบมีตัวที่แบบติด meta ไว้แบกด้วยอะไรประมาณนี้นะก็จะเป็น อะไรที่แบบว่าไปด้วยกันได้นะครับ เอาละ วันนี้ก็จะทำ quest ไปยาวๆฮะเดี๋ยวผมขอ timelapse นะฮะเอาละเราจะมาดูกันว่าการทำ quest แบบยาวๆนั้นมันเป็นยังไงนะ จัดไป ไม่มีบอกให้กูเติมเงินด้วยชิบหายไม่เติมแล้วยังไม่เติมยังไม่ได้อุดหนุนตอนนี้ <laughs> ต่อ เฮ้ยดูเหมือนว่าเราจะได้สู้กับ NPC แล้วเนี่ยมาท้ากูเหรอไม่ใช่คำหยาบไม่ดีนะฮะมาท้าผมเหรอนี่เอาลูกไฟไปธาตุไม้จะมาสู้ธาตุไฟอะไรนี่ ชิวฮะไปยาวๆต่อไป โอ้ดูเหมือนว่าเราจะได้โกดักมาด้วยฮะไอตัวนี้นี่เป็นตัวธาตุน้ำตอนนี้เราก็มีธาตุไอตัวแมลงนี่มันไม่ใช่ธาตุไม้นะมันเป็นธาตุแมลงนะโปเกมอนนี่มีหลายธาตุมากเลยฮะลองไปศึกษากันดูในการ์ตูนได้ฮะ ในอนิเมะฮะ มีหลายธาตุเหลือเกินฮะ แต่บอกเลยว่าอ๋ออันนี้ก็เอาโกดักเข้าไปก่อนฮะ ธาตุน้ำฮะเราจะได้ไม่ต้องแพ้ธาตุชนะทางธาตุไม่ใช่เราจะต้องไม่ได้แพ้ธาตุมอนเกินไปนะ ไป let's go เหมือนจะจบอันนี้แล้วนะใกล้จะจบแบบว่า ใกล้จะจบด่านแรกแล้วนะด่านฝึกสอนอะไรอย่างงี้ โอ้ดูมันไฟโอ้โหนี่โอ้โหทีเดียวตายเลยฮะ one shot one kill โอ้โห เป็นไงนี่ไงลูกรักก็ประมาณนี้แหละฮะแต่ลูกรักผมนี่ ลูกรักจริงๆผมก็คือเก็กโคงะนะครับมันอ่านชื่อว่าอะไรนะผมลืมชื่อแล้ว แต่บอกเลยว่าถ้าในเรื่องโปเกมอนนี่ผมชอบตัวนั้นมากมันเท่มากนะ แหมนินจากบธาตุน้ำ ปลาดาวกระจายโชงชิงโชช้าทำไมจะไม่เท่อะ แหมแล้วธาตุไม้มันไม่ให้ธาตุไฟเราได้ตีเลยโอ้โหธาตุน้ำผมจะตายแล้ว เอาไปโดนหนอนกระแทกหน้านี่โดนโกดักสาดน้ำแต่ไม่ตายเอาโกดักลงไปนอนแล้วฮะ โอ้โหสาด skill มาคราวนี้เราโดนไฟแดก <laughs> โอ้โหไฟ เอฟเฟกต์นี้แม่งไม่ต้องซื้อไม่ต้องไม่หาโหลดไม่ต้องหาโหลดเอฟเฟกต์เลยให้ยากเลยฮะ เอาละโอ้โหเห็นเก๊กโคงะก็อยากได้มาใช้นะ แต่ต้องหาไอตัวกบตัวล่างแรกของมันก่อนนะไม่งั้นก็ไม่มีนะ เป็นไงบ้างสัตว์พวกร้ายนั้นดุมากหรือเปล่าอ๋อไม่ดุเลยอ่ะผมกระทืบมันตายหมดแล้ว <laughs> โอ้โหมีลิซาดอนด้วย นะ ลิซาดอนไม่ใช่มังกรนะลิซาดอนเป็นกิ้งก่านะครับ
อ้า
เผื่อใครแบบ ว่าฝันเฟื่องมาตลอดนะว่าแบบโอ้ลิซาดอนเป็นมังกรไฟเท่มากเลยไม่มันเป็นกิ้งก่าฮะ <laughs> ก็ดับฝันทุกคนไปเลยใช่ไหมล่ะ เอาละเข้าสู่โหมดฟาร์มกันอีกยาวๆอีกแล้วสินะเนี่ยโอ้โหเกมนี้ช่วงแรกๆก็จะสอนเล่นนานหน่อยฮะกว่าจะปล่อยให้เราไปเล่นอย่างอื่นได้ฮะจากนั้นก็ time lapse ฮะ อู้ดูเหมือนว่าเราจะมาแผนใหม่ด้วยโอ้โหแผนที่ใหม่ฮะ แม่มันพาเรามาเมืองใหม่สักทีนะคุยกับ NPC Quest ใหม่นะ เอาล่ะ มาดูกันดีกว่าว่าที่นี่มีอะไรบ้างกำลังค้นหาทางฮะเดินไปฮะไม่มีอันนั้น เหมือนคนอื่นนะ รับ quest รับอะไรเรียบร้อยฮะ โอเคกด ดูเหมือนจะมีด่านที่เท่าไหร่เนี่ยด่านป่าหมอกขึ้นมาฮะ แม่ ก็ดูเหมือนว่าเนื้อเรื่องตอนนี้ไม่ใช่เนื้อเรื่องฮะการระบบสอนเล่นตอนนี้ฮะจะเข้าสู่เฟส แบบว่าด่านที่2อะไรประมาณนี้แล้วนะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะถึงเวลาสมควรแล้วฮะ เราผ่านด่านแรกมาแล้วนะ EP ที่2ฮะเราจะมาเคลียร์ story ด่านที่2ให้หมดแล้วกันนะผมขอเรียกมัน story แล้วกันนะฮะในเมื่อมันก็ เป็นด่านๆไปประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากจะโหลดมาเล่นนะผมจะมีวิธีการโหลดไว้หลังจบคลิปนะรอชมได้เลยนะฮะ แล้วก็ถ้าใครจะดูคลิปต่อไปของผมนะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe และกดติดตามของผมด้วยนะครับแล้วจะเจอแล้วทุย แล้วจะเจอทุย แล้วเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณครับคลิปหน้าผมอาจจะทำไอ้ตัวนี้เป็นร่างใหม่ก็ได้นะฮะรอติดตามชมก็ได้เลยฮะสวัสดีครับ นี่นะฮะสำหรับที่การโหลดนะฮะก็ประมาณนี้เลยฮะกดเข้าไปฮะแล้วค้นหาฮะนี่ฮะเราจะพิมพ์คำว่า Pokesaga นะเราจะขึ้นมาอันแรกเลยฮะ กดไปเลยฮะแล้วเราก็จะกดเข้าไปที่เพจโปเกมอน Pokesaga นะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาฮะเราจะเห็นคำอธิบายใต้ description นะฮะ นี่ฮะดาวน์โหลด APK ฮะแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดตามที่มันบอกเลยฮะเพียงแค่นี้คุณก็จะมีตัวเกม Pokesaga ฉบับ APK ไว้ในเครื่องคุณแล้วฮะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะสวัสดีทุย สวัสดีครับ